สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม จะมาสอนสร้าง camala man ที่บูมฝากให้สร้าง สอนสร้างหน่อย ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา จริงๆคลิปนี้มีสอง อี พี นะ เดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งผมจะไปสร้าง Skibidi Toilet แต่แต่ อี พี นี้ผมขอสร้างเจ้า camala man ก่อน โอเค ก่อน ก่อนอื่นก็ลบพื้น ลบออกมาแล้วก็การไปเขาล่วงไป เออ อย่างแรก คือ แบบที่ลืมไม่ได้คือกดที่หัวเขา แล้วกด Set Layer แล้วกดซ้ายสุด แล้วก็กดไปที่กล้องถ่ายรูป แล้วก็กดไปที่กล้องนี้ Set Layer แล้วก็กดไปด้านขวาสุด แล้วทีนี้ก็จะคุมหัวเขาได้แล้ว แล้วก็หยิบที่เหลือลงมา อย่างแรกเราจะทำการอันนี้ติดหัวเขาก่อน เออ การติดไป แล้วก็การนี้มา แล้วก็เอาอันนี้ติดกับ ติดกับหัวเขา แล้วก็เอาใส่เข้าไป ผมขอย้ำนะ ว่าต้องใช้เป็นแท่งเหล็กสีดำทมิฬ ก็หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็เอาอันนี้เชื่อมกับหัวเขา แล้วก็อันนี้ติดไป แล้วก็กดเอาแท่งเหล็กอันนี้เชื่อมกับตรงนี้ แล้วก็ติดกับหัวเขา แล้วก็หยิบกดไปที่ไม้แขวนผ้าที่แม่คุณใช้ตีตูดคุณทุกวัน แล้วก็หยิบหมวกดำเนี่ย หมวกกันน็อกนี้มาใส่หัวเขา ทีนี้ ทีนี้เราก็จะได้ camala man แล้ว camala man งานแค่นี้ใครๆก็ทำได้ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนั้น มันจะต้องมีสิ่งนี้ camala man จะต้องดูสิ่งนี้ก่อน นั่นก็คือการเผาไข่เขา หยิบสิ่งนี้มา แล้วก็เฟี้ยงใส่ไข่เขา แล้วก็รอเขากรีดร้องด้วยความทรมาน แล้วก็ การหยิบ วิธีการ ดูดกัน หยิบมาเลย ก็ อืม ไปจบคลิป